จิรศักดิ์ศรีบุญลือ นายอำเภอโพนทรายครับข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับคติประจำใจผมคือทำดีไม่ต้องมีคนสอน ในขณะที่มองสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านคือทุกข์หรือความเดือดร้อน ชาวบ้าน จะมาหาเราหรือในการแก้ไขปัญหา และเมื่อมาชาวบ้านมาหาเราเราต้องแก้ไขปัญหาให้ดีสุด สิ่งใดที่มันแก้ไขได้ก็จะแก้ไขให้ ส่วนที่แก้ไขไม่ได้หรือใหญ่กว่าเกินกว่ากำลังที่เราจะดำเนินการเราก็ต้องแจ้งผู้บัญชาให้ทราบเพื่อแก้ไขทุกข์ของพี่น้องและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องต่อไป อื่นๆนั้นในการทำงานจะเน้นที่ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงานเพื่อ เป็นการสมเจตนารมณ์ของกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ว่าการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ
ข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
เป็นปลื้มครับที่ชีวิตในการรับราชการ สามสิบเอ็ด ปี ที่รับราชการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในทุกพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด อยากกราบขอบพระคุณพ่อแม่ผม พี่ชายพี่สาวน้องสาว ที่ ช่วยกันหล่อหลอมผมจน หลายๆคนบอกว่าผมแข็งแกร่งได้แต่คุณหารู้ไหมว่า คนที่หล่อหลอมผมจะต้องแกร่งกว่านี้เพื่อจะสร้างผมตรงนี้กราบขอบพระคุณท่านทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่านท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านครับที่ เป็นกำลังใจให้ในการทำงานและที่สำคัญคือผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่ ผมได้แก้ปัญหาให้ที่ให้กำลังใจในการทำงาน ขอฝากแค่คำว่าทำดีไม่ต้องมีคนสอน ถ้าเราทำดีทุกคนอย่างน้อยก็สบายใจ ไม่ต้องมีคนสอนว่าเราจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แต่ขอให้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นการกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอบคุณครับ
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
กระผมพันตำรวจเอกศิรสันต์ เยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ กับผมเองเป็นรองผู้บังคับการอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด มา ห้า ปี ดูแลงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของจังหวัด ผมเองก็ได้ใช้หลักการบริหารงานโดยดูแลพี่น้องเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นก็ป้องกันอาชญากรรม โดยดูแลพี่น้องทั้งจังหวัด รวมทั้งพี่น้องที่ผ่านไปมาเพื่อให้รับความสะดวกความปลอดภัยในช่วงเทศกาลในห่วงต่างๆ เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนครับ ครับหลักการดำเนินงานก็ได้ยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเอามาใช้ในการครองตนของคนครองงาน ดูแลตนเอง ดูแลครอบครัว ดูแลเพื่อนร่วมงาน ดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งก็เป็นแนวทางในการที่จะดำรง ดำรงชีพดำรงดำรงการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดสำเร็จผลตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย และก็เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ผมเอง ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ของจังหวัดร้อยเอ็ด มีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งได้รับมอบได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะกรรมการนะครับที่ให้โอกาส กับผมเอง ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ผมเองก็จะ ทำตัว เป็นตัวอย่างที่ดีของข้าราชการ และเป็นแนวทางดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อให้เกิดความผาสุกสูงสุดต่อต่อไปครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
กับผมพันตำรวจโทเนติวุฒิสุดหนองบัว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะครับ ในระดับนานาชาติ แล้วก็ในระดับท้องถิ่น รวมถึงในระดับจังหวัดเรานะครับ ก็ผมก็มีคติอยู่ ก็คือคิดดีพูดดีทำดีครับ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วนะครับ ไม่ว่าการทำงานกับใครนะครับ ย่อมเป็นผลที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
การเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศ
การให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ก็ให้บริการด้วยใจนะครับ แล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นนะครับว่าเมื่อได้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นแล้วนะครับ ก็จะนำความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่มีนะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ
ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับ เป็นเกียรติต่อตัวเองด้วยนะครับ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์นะครับ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ถ้าเกิดไม่มีท่านนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอผลงาน แล้วก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุธารีสมสุข ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุกาสิงห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง ข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับแนวคิดวิธีในการปฏิบัติงานที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ดิฉันยึดมั่นในหลักของความพอเพียง พออยู่ พอกิน พอใช้และพอเก็บ และซื่อสัตย์สุจริตทำงานด้วยใจรัก ยึดมั่นและศรัทธาในวิชาชีพ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำและทำอย่างมีเป้าหมาย เพราะเป้าหมายต้องยืนหยัดและปฏิบัติให้ยืดหยุ่นค่ะค่ะ ในชีวิตของความเป็นครูนั้นเราไม่สามารถเลือกสอนเฉพาะเด็กที่เก่งดีอย่างเดียว เราจะพบเด็กที่มีความหลากหลาย มีความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูในฐานะครูต้องเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ สร้างทัศนคติที่ดีให้กับลูกศิษย์ด้วยความรัก ความเมตตา และให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตาม
ค่ะ อาชีพครูอาจไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะมีครู ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจที่ทำตามได้จริง